อย่าเพิ่งตัดสินใจออกป้ายแดงถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ เพราะเลือกมาให้แบบเลขไมล์โคตรน้อยแพ็คคู่เลย คันนี้ไมล์7,000 ส่วนคันนี้ไมล์19,000 รายละเอียดตัวรถสภาพตัวรถไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ ใครหาอยู่นะดูให้จบเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสวยๆมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยเราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เผื่อใครที่กำลังมีแผนจะออกรถหรือว่าอยากได้รถสวยๆนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคลิปนี้เพราะว่าเป็นรถที่เลือกมาให้เลขไมล์น้อยมากๆเพียงหลักหมื่นเท่านั้นแถม warranty ตัวรถยังอยู่แบบครบๆเลยนะคะ ก่อนที่จะพารับชมรายละเอียดตัวรถนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆนะคะ ที่ทางบริษัทเพชรยนต์เรานำมารีวิวให้เนาะอ่ะมาเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยแล้วกัน คันนี้นะ ยินดีนำเสนอเลยเพราะเลขไมล์ใช้งานไปแค่ 7,000 กิโลเท่านั้นนะกับ Toyota New YARIS 1.2 ตัว SPORT ปี 2023 จดทะเบียนปี 24 ให้เลยคันนี้ มาพร้อมราคาตั้งขายที่ 479,000 คุ้มมากราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วนะ เยอะมากๆเลยนะคะ แถมได้รถที่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ ในรุ่นนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่นะคะโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะให้มาเป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อย โคมไฟสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ สีไม่มีรอยยุบไม่มีรอยถลอกนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เป็นสีเทาดำนะพี่นะคันนี้นะคะ ใครหารุ่นนี้ใครหาโฉมนี้อยู่ ไม่อยากไปเสียเงินดาวน์ 25-30% นะคะ อยากออกฟรีดาวน์เนี่ยโทรมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะคะ ในเรื่องของโครงสร้างเรารับประกันให้อยู่แล้ว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานอัลลอยลายกงจักรแบบนี้เลยนะ หัวน็อต4จุดไม่มีหลวมเนาะโลโก้ต่างๆ ไม่มีหลุดเลย ยางดันลอปนะคะ เป็นยางติดรถให้เลยยางปี 2023 นะ ดอกยางเหลือแน่นๆ พร้อมใช้งานเลย ในส่วนโครงสร้างด้านในก็ไม่มีรอยเชื่อมต่อหรือว่าคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะโช้คไม่มีเด้งแน่นอนนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย มีการตรวจเช็คตรวจสอบมาให้แล้ว หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่คันนี้สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศไทยเลย เพราะว่าเป็นรถที่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ ตัว แก้มด้านข้างเขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้แล้วนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริง แต่ว่าฟังก์ชันเขาให้มาก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ สีสวยมากนะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันสำหรับคันนี้นะ New YARIS 1.2 ตัว SPORT ในส่วนของด้านข้างนะคะ ขอบประตูต่างๆเนี่ยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะต่อให้จะเป็นรถใหม่สภาพสวยแค่ไหนนะคะ ทางเพชรยนต์ของเรายังมีการ confirm และการันตีมาให้นะ ในเรื่องของการตรวจ warranty จาก Inspection นะคะ ส 274 จุดจากบริษัทนอกที่เราจ้างตรวจมาให้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการ confirm ให้เลยว่าทุกจุดที่มีการตรวจสอบเนี่ยไม่มีแกะหรือว่าดัดแปลงชิ้นส่วนเลยนะ อันนี้ก็จะพยายามถ่ายให้แบบละเอียดเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากเข้ามารับชมรถจริง หรืออยากมาทดลองขับนะ เจอกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ รุ่นนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ตัวประตูท้ายเปิดได้เบาะพับได้เนาะ สำหรับคันนี้นะคะ มีการติดเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 2 จุดนะ เป็นการแจ้งเตือนเผื่อเวลาเราถอยจอดอย่างนี้มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังคันนี้ก็ช่วยได้นะ มีระบบแจ้งเตือนให้นะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดทีเดียวไม่ต้องไปเสียเงินทำเพิ่มเลย ป้ายทะเบียนกรุงเทพพร้อมใช้งาน แถมคันนี้นะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ให้แล้วนะคะ สีแดงทับทิมไม่มีรอยแตกร้าวเนาะครีบฉลามด้านบนนะของเดิมโรงงานเลย หลังคาไม่มีรอยถลอกหรือรอยทำมานะ รถไม่มีการตีลังกามาอย่างแน่นอนเนาะตรวจพบตรวจเจอนะคะ กรณีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีหรือเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะคะอ่ะมาดูของภายในกันบ้างนะ ในส่วนภายในรุ่นนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สภาพเบาะผ้าคือกิบกิบเนียบๆเลยเนาะไม่มีรอยยุบหรือว่ารอยฉีกขาด แทบจะไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยคุณพี่ขาคันนี้เลขไมล์แค่ 7,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะใช้งานไปแค่ปีนิดๆ ได้ไปถือว่าคุ้มกับราคา 479,000 บาทเนาะเรทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นนี่เป็นเรทฟรีดาวน์ด้วยนะ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วนะคะ รับสายวางสายได้นะ ในส่วนของ จอก็ได้เป็นจอแท้โตโยต้าเช่นเดียวกันนะ เป็นจอแบบระบบสัมผัส ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกให้นะ เกียร์ออโต้ ขับง่ายขับสบายนะ ผ่อนแค่ 8,000 ขอรายได้ 16,000 บาทขึ้นไปเนี่ยซื้อคนเดียวได้เลย นะคะ สภาพสวยบอดี้สวยๆเลยคันนี้ อ่ะนะ เดี๋ยวดูต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ โดยรวมห้องเครื่องเนี่ยบอดี้เดิมๆเลยนะ เครื่องไม่มียกเป็นเครื่อง VVTi นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะเครื่อง 1,200 นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 นะคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมไม่มีเลย รอยแต้มสี QC นะยังอยู่ นะคะก่อนส่งมอบก็จะมีการปรับสภาพและก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยให้อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่คันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแค่ล้างปรับสภาพแค่นั้นเนาะเพราะว่า warranty ศูนย์เขายังอยู่มีอะไรนะ ติดต่อไปที่ศูนย์ได้เลย ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะถอด นะหัวน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะปั๊มตาโตโยต้าให้ สวยมากคันนี้นะสภาพห้องเครื่องแห้งๆเลย ใครอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ หรือจะเข้ามาดูรถจริงที่ร้านก็ได้ เพราะว่าน้องกิ่งมีรถพร้อมส่งมอบมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยนะคะ มาดูในส่วนของคันที่2นะคะที่เราเลือกมาให้ในวันนี้นะสำหรับคันนี้นะใช้งานไปเพียงแค่ 19,000 กิโลเท่านั้นนะกับรถปี 2023 รุ่นเดียวกันเลยนะ New Toyota YARIS 1.2 ตัว SPORT แต่คันนี้จะเป็นปี 23 โมเดลปี 23 เลย ราคาประหยัดลงมาถึง 20,000 บาทเลยนะคะ ราคา 459,000 คันนี้ผ่อนแค่ประมาณ 7,600 บาทเท่านั้นนะรายได้อยู่คร่าวๆประมาณ 15,000 16,000 เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะแถมไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59% โฉมใหม่หน้าใหม่เหลี่ยมสันตัวรถสวยคมชัดเจนไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยบุบรอยยุบแก้มด้านข้างนะคะไม่มีง้างไม่มีงอเลย เราจะบอกว่ารถทุกคันที่คัดมาเนี่ยเป็นรถที่สวยทั้งนั้นไม่ได้อวยนะแต่เป็นเรื่องจริงเพราะถ้ารถไม่สวยรถไม่ตรงปกเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์เขาจะไม่ยอมจัดให้เขาไม่อนุมัติผลมาให้นะคุณพี่นะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเช่นเดียวกันไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทไม่มีรอยแตกหักเลยนะคะยางสเปคเดิมโรงงานได้ปี 2023 เนาะเดี๋ยวตรวจเช็คแล้วก็ทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งพร้อมส่งมอบเลยคันนี้ซื้อสดคุยราคากันได้นะคะจบราคาสวยๆได้เลยเนาะเดี๋ยวน้องกิ่งคุยให้เป็นกรณีพิเศษแต่ต้องแจ้งแอดมินมาติดต่อมาได้ที่ช่องทางที่เราโชว์ไว้ให้ที่เราปะไว้ให้นะคะแจ้งได้เลยว่าดูไลฟ์หรือดูคลิปของน้องกิ่งมานะคะอันนี้เราก็จะมีทั้งแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะอีก1ปีดูแลเรื่องรถเสียรถพังยางแตกยางรั่วน้ำมันหมดกุญแจหายพวกนี้นะดูแลให้เลย1ปีเต็มนะคะแล้วมีค่าน้ำมันให้ด้วยเนาะสีเดิมนะคะสม่ำเสมอกันทุกชิ้นส่วนเนาะไม่มีการทำสีกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะด้านข้างตัวรถนะเหลี่ยมสันสวยคมชัดเจนประตูไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลย ประตูไม่มีการเปลี่ยนแผงนะคะหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับ สวยๆเดิมๆเลย ราคา 459,000 บาทสำหรับคันนี้นะเรทผ่อน 7,600 บาทเท่านั้นเลยนะด้านข้างฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันหัวน็อตไม่มีรอยแกะ สวยๆเลยนะคะไม่มีรอยแกะถอดเลยแผ่นเพจต่างๆติดอยู่ตัวรถแน่นหนา นะสวยมากพื้นที่ด้านในเขาก็มีให้ค่อนข้างกว้างนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่น่าสนใจแถมเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนทำค้าขายหรือขายออนไลน์หรือว่ามีเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างเงี้ยเขามีพื้นที่ใช้สอยให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะ เป็นเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าเนี่ยเวลาเรานั่งหรือเดินทางอย่างเงี้ยใครที่ขี้ร้อนไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวเลอะเหงื่อเลอะเปื้อนเหงื่อนะคะเบาะผ้าเนี่ยไม่ได้ดูแลยากนะคะอย่างที่คิดเดี๋ยวนี้เขาจะมีในส่วนของน้ำยาในการปัดเช็ดเนาะเราไม่ต้องถอดเบาะไปทำความสะอาด ยิ่งถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กเด็กน้อยเวลาน้องกินขนมไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเปื้อนเลยคุณพี่ขาเนาะและตัวเบาะผ้าเนี่ยเขาระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะดูดซับเหงื่อได้ค่อนข้างโอเคเลย เวลาเรานั่งเราจะรู้สึกสบาย หลังคาด้านบนนะคะ จะเป็นปูมาให้สีดำเนาะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยฉีกขาด สวยๆ เดิมๆเลย ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่เรามีรับประกันหลังการขายให้นะคะ นอกเหนือจากตัวบริการแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉินที่น้องกิ่งจะมีมอบให้ในวันรับรถนะคะ เอารถสวยๆ ไว้ใช้งานนะคะ รับรองว่าในเรทราคานี้นะ คุณพี่ได้คุ้มแน่นอน 459,000 บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ท้ายสวยเดิมๆนะไม่มีรอยบุบรอยชนนะ ติดฟิล์มให้ด้วยรอบคัน นะติดฟิล์มมาด้วยรอบคัน นี่แหละเป็นข้อดีของตัวแฮชแบ็ก5ประตูเนาะเวลาที่เราต้องการใช้พื้นที่ในการวางของอย่างเงี้ยเขามีพื้นที่ให้กว้าง จริงๆตัวนี้จะมีแผ่นไม้รองให้นะคะ แต่ช่างน่าจะเอาออกไปทำความสะอาดเนาะเดี๋ยวเอามาใส่ให้ มีชุดซ่อมให้นะใช้งานง่ายนะคะ ในส่วนของกระบะตรงท้ายเนี่ยนะคะ พื้นที่ด้านท้ายเนี่ยรอยซีลต่างๆยังอยู่นะรอยเม็ดอาร์คยังเห็นเด่นชัด นี่เป็นการการันตีได้เลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรถพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการทำซ่อมใหญ่มาอย่างเงี้ยยังไงก็จะมีข้อมูลมาให้ เพราะเดี๋ยวนี้มันสามารถตรวจเช็คได้นะคะอ่ะดูฝั่งนี้ รถยังล้างทำความสะอาดได้ไม่เรียบร้อยนะคะ น้องกิ่งนำมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันก่อนเนาะก็ได้สวยๆแบบนี้เลยเบาะไม่มียุบไม่มีฉีกขาดแผงประตูด้านข้าง ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยชำรุดเสียหายนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานคันนี้นิดนึงนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขให้แบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่มีรอยถลอกนะสีดำแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ตรวจเช็คให้คันนี้นะได้เป็นจอเดิมโตโยต้าติดรถมาเป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ เราเชื่อมต่อ FM AM ได้เลยเนาะบลูทูธเชื่อมต่อได้นะไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเลย เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายขับสบายเนาะหารถให้น้องๆใช้หรือว่าให้ลูกขับไปโรงเรียนหรือน้องคนไหนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่อยากได้เรทผ่อนสบายๆแบบไม่ต้องถึงหมื่นและยังไม่อยากใช้เงินดาวน์อย่างเงี้ยติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะเพราะน้องกิ่งมีรถพร้อมส่งมอบเนาะในส่วนของตัวเริ่มต้นเนี่ยฟังก์ชันเขาก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะครบอยู่เนาะติดกล้องหน้าหลังเอาเป็นกล้องบันทึกอันนี้ติดข้างนอกได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะแต่ในเรื่องของจอเนี่ยถือว่าก็สำคัญอยู่ในรุ่นนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราใช้หรือขับรถไปอ่ะเราก็อยากจะมี energy ในการฟังเพลงก็เชื่อมบลูทูธได้เลยนะคะตัวปรับกระจกก็ได้เป็นแบบปรับออโต้ทั้ง4บานมีเซ็นทรัลล็อกให้พร้อมปรับกระจกด้านข้างก็หมุนปรับได้เลยนะตามระดับองศาที่เรา ต้องการนะคะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะดูได้เลยว่าเสียงเครื่องนิ่งมากนะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะเครื่องยนต์ 1,200 เป็นรถกลุ่มอีโคคาร์นะคะในรุ่นนี้นะภายในห้องเครื่องก็คือแห้งๆสะอาดสะอ้านไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม นะตรวจเช็คให้ใหม่อยู่แล้วนะคะ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งรายละเอียดอื่นๆเนาะโครงสร้างเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยเม็ดอาร์คยังเห็นเด่นชัดนะคะ ตัวปั๊มโช้คต่างๆเนาะก็ไม่มีรอยแกะรอยถลอก สภาพสวยๆฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานเลยนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าดัดแปลงชิ้นส่วนใด ๆ เลย รถ warranty ศูนย์นะคะ รับประกันศูนย์โตโยต้ายังเหลืออีกหลายปีนะยังเหลืออีกหลายปีนะพี่นะ ซื้อไปยังไงก็คุ้มกับราคา 459,000 บาท ผ่อน 7,600 บาทเท่านั้น อ่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิวนะ ตัวใหม่โฉมใหม่ในรุ่น Toyota YARIS 1.2 ตัว SPORT ปี 23 คันแรกนี้ไมล์7,000 คันนี้ไมล์19,000 ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วก็ใช้งานไม่ได้ต่างกันมากนะพี่นะ แต่ราคาเนี่ยแตกต่างกัน 20,000 เนาะคุณพี่ก็สามารถเลือกได้เลย สนใจคันไหนนะโทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งต้องขออนุญาตนะคะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าสนใจอย่าลืมนะ ติดต่อเข้ามากันเยอะๆ น้องกิ่งมีโปรโมชั่นรออยู่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ ในแต่ละครั้งที่เรานำรถสวยๆ มาให้ดู คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ